หวัดดียามบ่ายค่อยๆ นะครับ ของวันพฤหัสบดีที่ 4 <coughs> ของเดือนธันวาคม 2568 นะครับ ที่สวนไผ่บุญถาวร สวนป่าผสมผสานแปลงที่ 2 ตอนนี้ผมอยู่สวนไผ่นะครับ ผมขึ้นมาเอาไม้ไปใส่นะครับ มาเอาไม้ไผ่ไปใส่นะครับ ผมปลูกบักถั่ว ปลูกของกินอยู่ข้างบ้าน ผมจะเอาไปเฮ็ดฮ้านมันนะครับ ก็เลยตัดไว้โดนแล้วล่ะครับ ตัดไว้แล้วมันบ่ทันได้มาเก็บมาหยังนะ ผมก็เลยขึ้นมาเอาไปใช้ประโยชน์ ไอ้นี่นะครับ เป็นมันเลือด มันข้าวก่ำ ผมปลูกไว้ อยู่เหง้าพะยูงนี่แหละครับ มันมีอยู่สองหัวนะครับ หัวใหญ่เลยครับ แต่ว่าผมขวดเบิ่ง ผมก็จะปล่อยมันไว้จั่งซี้แหละครับ บัดห่าลูกกลับมานะครับ อยากก็จั่งมาเอาไปกิน ถ้าบ่เอาก็ปล่อยมันไว้นี่นะครับ มันก็จะใหญ่ของมันขึ้นไปเรื่อย มีเกือบทุกต้นเลยครับเนี่ย พฤษภาปี 69 นะครับ ผมก็จะลงอีกนะครับ ผมจะลงไปเรื่อยๆ นะครับ ลงตามเหง้าไม้นี่ล่ะ ลงไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ จนกว่ามันจะเต็มทั่วแปลง เพราะว่าอยู่หลังบ้านผมก็หลายอยู่นะครับ ผมก็เลยบ่ได้หัวซามันนะครับ อยู่แปลงนี่ มีหลายครับ ผมปลูก <laughs> ไว้หลาย ผมเข้าใจว่ามันคือความง่าย แม่นผมบ่ขุดไปกินนะครับ ผมปล่อยไว้นี่ มันก็มีตั้งแต่หัวมันจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อย หัวใหญ่ขึ้นไปเรื่อยนะครับ อีกจัก 2-3 ปีผมจะมาขวดก็ได้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นกิโลนะครับ <laughs> แต่ละหัว ฝากติดตามด้วยเด้อครับเด้อ นี่คือมันเป็นแนวทางความง่ายนะครับ ของคนบ้าปลูกป่า คนบ้าปลูกต้นไม้ เจ้าของสวนไผ่บุญถาวร ผมเข้าใจว่ามันคือความง่ายนะครับ ผมก็เลยมาเฮ็ดแบบนี้ล่ะ ความง่ายที่ผมว่านี่นะครับ อาจจะบ่แม่นมื้อนี้ อาจจะบ่แม่นมื้ออื่นนะครับ อาจจะบ่แม่นปีหน้า อาจจะอีก 5 ปีข้างหน้า หรือ 10 ปีข้างหน้านั่นล่ะครับ มันจะง่าย มื้อนี้ผมอาจจะเมื่อยอยู่นะครับ นะ บักขามป้อมผม บักขามป้อมหน่วยใหญ่ๆ นะครับ งาม บักมี่ก็อยู่นี่ ยางพาราก็อยู่หั่น บักหว้าก็อยู่หั่นนะครับ ผมเข้าใจว่ามันง่ายนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งที่ผมเข้าใจว่ามันง่ายก็คือ มันปลูกแล้วแล้วเลยนะครับ บักมี่นี่คือกัน ถ้ามันบ่ตาย ยางพารานี่คือกัน บักหว้าคือกัน มันปลูกแล้วแล้วเลย แม้กระทั่งไผ่ หลายๆ อย่างนะครับ ที่ผมเอามาปลูกมาเฮ็ดมาสร้างอยู่นี่ คือมันปลูกแล้วแล้วเลย มันก็มีตั้งแต่สิให้ผลผลิตผมหลายขึ้นไปเรื่อย หลายขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ วันเวลาผ่านไปหลายปีเท่าใด มันก็ยิ่งจะให้ผลผลิตผมหลายไปเรื่อยๆ ไม้ยางนาผมก็จะใหญ่ขึ้น ไม้พะยูงผมก็จะใหญ่ขึ้น ไม้สักทอง ไม้ต่างๆ นะครับ แบบที่ท่านเห็นนั่นล่ะ ตั้งแต่มื้อผมปลูกมันก็บ่ได้ใหญ่แบบนี้นะครับ มันก็ต้นน้อยๆ นี่ล่ะ ต้นน้อยๆ จังซี่ล่ะ น้อยกว่านี้ซ้ำ แต่ว่ามาฮอดมื้อนี้มันก็เป็นแบบนี้นะครับ แบบที่ท่านเห็นนะครับ ที่ผมว่าแนวทางความง่าย แต่ก่อนนะครับ ผมจะปลูกบักถั่วบักแตงอิหยังก็แล้วแต่ ปลูกผัก ปลูกบักถั่วกินนะครับ ที่มันใส่ข้างใส่ไม้ปัก ผมยากนะครับ ผมต้องเข้าไปนำป่าไปหา เขาเอิ้นว่าไปลักตัดเอานะครับ เพราะว่าป่าแต่ละป่านี่ มันจะมีเจ้าของแม่นบ่ล่ะครับ มันมีเจ้าของอยู่แล้วทุกสมัยทุกมื้อนี้ แม้กระทั่งป่าสงวนแห่งชาติ หรือป่าอนุรักษ์อิหยังต่างๆ นี่ถามว่าคนจะเข้าไปตัดเอาต้นไม้ซื่อๆนี่ได้บ่ครับ ผมตอบว่าได้ แต่ว่าถามเจ้าหน้าที่เขามาเห็นก็คือมันมีความผิดแม่นบ่ครับ เมื่อผมมาเฮ็ดแบบนี้นะครับ เนี่ย ผมมาเฮ็ดจั่งซี้นี่ ผมจะเข้ามาเอาตอนใดก็ได้ เนี่ย ผมดึงออกจากตัวนี้นะครับ ผมเอามาเก็บเก็บเก็บสะสมไว้กองกองกองไว้ บัดหาผมจะใช้ผมก็มาแต่งแต่งแต่งเอานะครับ แต่งเอาไปใช้ประโยชน์ หน่อมันผมก็ยังกินได้ แหนงมันผมก็กินได้ ต้นมันผมก็ยังมีประโยชน์ ผมคิดว่าปีหน้ามันก็จะให้หน่อผมขึ้นมาอีกเรื่อยๆนะครับ นี่คือผมเข้าใจว่ามันง่าย มันง่ายแบบนี้นะครับ ไม้แดงผมก็ปลูกใส่นำกันไปเลย เห็นบ่ครับ ไม้แดงใหญ่เลยครับนี่ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ ปลูกไปนำกันเลยนะ มีทั้งหมากหว้าทั้งไอ้ไม้ชิงชัน อยู่นำกันไปเลย นี่ก็ไม้แดง มีทั้งผักหวานป่านะครับ อยู่เหง้ามันนี่ มื้อนี้ผมเห็นมันเป็นแบบนี้ แต่ว่าผมบ่ฮู้ดอกว่ามื้อข้างหน้ามันจะตายบ่ มันจะรอดให้ผมบ่ นั่นผมบ่ทันฮู้ ก็ถ้าติดตามมันไปเรื่อยจนกว่าจะเบิดแล้งนั่นแหละครับ เบิดแล้งถ้ามันตายผมก็หามาปลูกใหม่ ไผ่มันก็จะก่อใหญ่ขึ้นไปเรื่อย เดี๋ยวผมมีเวลาผมก็จะมาตัดนะครับ ผมจะตัดไปส่งให้ร้านแม่นางนะครับ ร้านแม่นางไม้กวาดเฮานี่ล่ะ มันก็ท่อนหนึ่งบ่กี่บาทหรอกครับ ท่อนหนึ่งก็ประมาณ 2 บาท 3 บาทนี่แหละครับ แต่ผมคิดว่าไม้ต้นหนึ่งนี่มันได้หลายท่อนนะครับ มันก็จะได้หลายบาท เพราะว่าผมเป็นคนจนนะครับ ได้บาท 2 บาทผมก็เอานะครับ <laughs> ผมคิดจั่งซั้นนะครับ แต่ที่แน่ๆนั่นผมคิดว่าไม้ต้นหนึ่งนี่ ผมสิได้หลายบาทอยู่นะ ผมคิดแบบนั้นนะครับ แล้วบัดนี้ไม้ผมมันก็บ่แม่นมีต้นเดียวนะครับ เบิ่งความยาวของมันติครับ ความยาวที่แม่นางเพิ่นต้องการ ที่แม่ค้าเพิ่นต้องการก็คือเมตร 20 นะครับ เมตร 20 เมตร 20 นี่ผมคิดว่าต้นหนึ่งมันก็จะได้อยู่ประมาณสี่ท่อน สามสี่ท่อน ห้าท่อนอยู่ เฉลี่ยแล้วนะครับ เฉลี่ยแล้วผมก็เข้าใจว่ามันน่าจะได้อยู่ต้นละ 10 บาทนะครับ ขั้นต่ำนะครับ ต้นละ 10 บาท ไอ้ด้ามไม้กวาดอ่อนนั่น มันก็จะอยู่ประมาณ 80 เซน 90 เซน ต้นหนึ่งมันก็จะได้หลายท่อน ก็ประมาณต้นละบาท ท่อนละบาท 2 บาทเนี่ยแหละครับ ผมก็คิดว่ามันจะได้หลายท่อนนะครับ ผมเข้าใจของผมจั่งซั้น นี่คือแนวทางความง่ายที่ผมว่านะครับ หน่อมันผมก็ได้กิน ฤดูหน่อผมก็ตัดหน่อไปกินนะครับ ได้หน่อไปกินแล้วตอมันนะครับ ผมขุดออกไปชำ ผมก็ยังขายได้นะครับ ตอละ 35 บาท 40 บาท หรือผมจะแยกขยายไปปลูกหม่องใหม่แปลงใหม่ก็ได้นะครับ ใบมันหล่นลงมานะครับ ใบมันหล่นลงมา มันก็เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยให้กับพื้นที่ของผมนะ เห็นบ่ครับ หลายครับ ผมบ่ทันได้เก็บนะครับ หลายเลยครับ อยู่ในสวนผมหลายเลย ผมบ่ทันได้เก็บ ถ้าผมเก็บเบิดทุกต้นนี่ก็ลองคิดเบิ่งครับว่ามันจะเป็นเงินจักบาท เฉพาะต้นมันนะครับ บ่ได้เกี่ยวกับหน่อ บ่ได้เกี่ยวกับใบนะครับ เฉพาะต้น บ่ได้เกี่ยวกับเหง้า เหง้านี่ผมก็สามารถเอาไปขายได้นะครับ ใบมันก็เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ย ต้นมันผมก็ขายได้ ถ้าผมจะขาย คือผมเข้าใจของผมแบบนี้นะครับ ผมก็เลยเข้าใจว่ามันคือความง่าย เพราะว่าผมเป็นคนจน ผมเฮ็ดจั่งใดก็ได้ที่มันจะสร้างประโยชน์ แล้วก็มีคุณค่าให้กับตัวเองนะครับ เพื่อให้ตัวเองได้ง่ายในมื้อข้างหน้า เนี่ย เห็นบ่ครับ ฝากติดตามหน่อยเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็เอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ เอาไปเฮ็ดลองเบิ่ง ถ้าหากสนใจอยากได้ต้นพันธุ์ตอพันธุ์นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ผมก็จะขุดแยกชำไว้ให้นะครับ หรือบ่ชำถึงเวลาฤดูกาลจะปลูกนะครับ ช่วงเดือนพฤษภา มิถุนา เตรียมแปลงเตรียมหยังแล้วก็โทรมาหาผมก็ได้นะครับ ต้องการจักต้นจักตอ ผมก็จะขุด ขุดแล้วผมก็จะเอาออกไปให้ แล้วก็ไปลงแปลงเลย เนี่ยครับ พวกนี้ ผมบ่ได้ชำครับ ผมขุดแล้วผมก็ออกมาปลูกเลย มันก็ขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ เนี่ย ผมปลูกเดือนพฤษภานะครับ กับทีมงานลูกน้องผม เนี่ย ผมขุดออกมาจากป่านั่นแหละครับ แล้วผมก็มาปลูกเลยเนี่ย เห็นบ่ครับ ผมก็เลยเข้าใจว่านี่แหละคือมันง่ายนะครับ สำหรับผมเด้ครับ แต่ว่าคนอื่นผมบ่ฮู้ว่าผู้ใดคิดจั่งใด ผมเข้าใจว่านี่แหละ สิ่งที่ผมเฮ็ดนี่แหละคือมันง่าย ผมอาจจะลำบากอยู่ตอนผมเฮ็ดนี่ แต่ว่ามันจะง่ายไปข้างหน้านะครับ มันจะง่ายไปเรื่อย ง่ายไปเรื่อย เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันติดแล้วจั่งซี้นี่ ปีหน้า ตรงนี้เนี่ยผมบ่ต้องมาปลูกนะครับ ผมบ่ได้มาปลูกอีกแล้ว บักนี่คือกัน ผมบ่ได้มาปลูกครับ นอกเสียจากมันตาย ผมถึงจะเอามาซ่อม นะ อันนี้เป็นแขมนะครับ แขมที่ถักไม้กวาดนั่นแหละครับ นะ หลังปีใหม่นะครับ จั่งติดตามกันว่ามันจะเป็นดอก คือจั่งผมคิดผมคาดการณ์ไว้บ่ เพราะว่าปีกายผมก็ได้เก็บไปถักไม้กวาด ผมปลูกเลาะตะเข็บไปแล้วนะครับ เลาะริมแดนไป ปลูกไว้แล้ว ผมจะปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะปลูกไปเรื่อยๆ ตามที่มันมีต้นพันธุ์นะครับ ค่อยๆปลูกสะสมไปเรื่อยๆ เนี่ยเห็นบ่ครับ ผมปลูกทีเดียวนะครับ ปลูกแล้วแล้วเลย ต้นไหนมันตายคือลักษณะจั่งซี้นะครับ ถ้ามันบ่รอดนี่ผมถึงจะเอามาซ่อมนะครับ ให้ฝนลงผมก็เอามาซ่อม นี่มันก็ขึ้นจั่งซี้ล่ะนะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ผู้ที่ได้แวะผ่านเข้ามานะครับ ได้เห็นการบันทึกวิดีโอของคนบ้าปลูกป่า คนบ้าปลูกต้นไม้ เจ้าของสวนไผ่บุญถาวรนะครับ อันนี้ก็เป็นหมากๆ ผมก็ปลูกใส่นำกันไปเลย ปลูกใส่อยู่ในป่านี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นลำดวน นี่ก็เป็นไม้ชิงชัน หลายอย่างนะครับ ที่ผมปลูกไว้นี่ ตอนนี้มันเป็นเข้าฤดูแล้งนะครับ มันก็จะยุบไป ร่องนี้ก็จะเป็นร่องบัวสวรรค์ เห็นบ่ครับ มันก็ยุบไป เห็นบ่ เนี่ย มันยุบ มันแห้งไป อีกหน่อยมันก็จะบ่มีนะครับ มันจะแห้งไปเลยนะครับ ผุเปื่อยไปเลย พอถึงหน้าฝนปีหน้านะครับ ถึงฤดูฝนมา ถึงฤดูกาลร้อน มันก็จะงอกขึ้นมาใหม่นะครับ งอกขึ้นเป็นแถว ผู้ใดติดตามคลิปผมมาตลอดจะฮู้นะครับ ว่าในสวนผมนี่มันจะเป็นแบบใดนะครับ มันจะง่ายไปเรื่อย นี่เห็นบ่ครับ บักหมากขึ้นมาอยู่ อันนี้ก็เป็นลำดวน มันจะเป็นแบบนี้แหละครับ ขี้เหล็กอิหยังต่างๆ ผมปลูกใส่นำกันไปเลย เนี่ย ไผ่เห็นบ่ครับ ผมก็ปลูกปีกายนี่ มาฮอดปีนี้มันก็เป็นจั่งซี้ ปีหน้าใหญ่กว่านี้ครับ ปีหน้าก็ใหญ่ขึ้นกว่านี้ นี่คือกัน มันก็จะง่ายไปเรื่อย ง่ายไปเรื่อย จั่งว่าครับ เนี่ย ไม้กระถินเทพาผม ใหญ่เติบแล้วเด้ครับนี่ ผมคิดว่าอีกจัก 4 ปี 5 ปีนี่ มันสามารถตัดลงมาแปรรูปสร้างเป็นที่อยู่อาศัยได้แล้วครับ นี่แหละครับที่ผมว่ามันง่าย แนวทางความง่าย เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ ถ้าหากผู้ใดสนใจนะครับ ผู้ใดบ่สนใจก็บ่เป็นหยังเด้อครับเด้อ เพราะว่าผมเว้านี่ ผมเว้าผู้ใดสนใจนั่นล่ะครับ ผู้ใดบ่สนใจก็บ่ต้องหัวซานะครับ เฮามีงานอย่างอื่นเฮาก็เฮ็ดไปนะครับ มีเวลาว่างเฮาก็มาเฮ็ดตรงนี้ไว้นำนะครับ มื้อข้างหน้ามันก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะขนไปขึ้นรถ ลำละ 10 บาทนะครับ ผมขาย